ตรงนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนะครับมาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับอ่ะขอเชิญผู้โดยสารเลยครับ เอ๊ะอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋อมาแล้ว
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีจนแปลกปลอมเข้ามาตอนหนูหลับ
นี่ขนาดไม่ยอมนะเนี่ย
พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับพอเผลอนอนหลับเขาเข้ามาจับมาจูบมากอด
โอ้ไป
หมวดคะหนูขอแจ้งความ
มีก็
วันที่สิบสามตอนสำยามเห็นจะได
มัน้เป็นยังไง
มีสัตว์ตัวหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรหัวแดงๆตัวใหญ่ๆน่าจับน่าจูบน่าลูบน่าดมน่าอมตัวนั้นให้มิด
เฮ้ย เฮ้ย
มีขาจะเป็นกลมๆแถมมีผมเหมือนเป็นกุ้งกิ่งลูกตาก็มีตาเดียวแล้วยังเที่ยวพ่นพิษไปทั่ว
ว้าย เดี๋ยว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  เออ
พอยั่วก็ทำหัวโตพอโมโหก็ทำกระดิกทั้งนั้นนักเกียรติจะกินจะหนูอยากถามมันคืออะไร
โอ้โหเนี่ย ที่หนูร้องไปนี่เห็นภาพเลยนะจ๊ะ
อะไรอ่ะ
ไม่อยากพูด
หืม
แต่ตัวให้ท้ายมึงท้องไง
ไว้มาละเหรอ ง่วงมากเลยเนี่ย
เออนอนนอนรอก่อนแล้วกัน
อย่าทำอะไรฉันนะ
นั่งเล่นนอนเล่นไปก่อนเดี๋ยวครบแล้วก็จะออกกันเลยนะครับเออ อ่ะถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางได้
ขับนิ่มๆยายนอนสักงีบนะลูกนะ
วันนี้ผมวสันต์เป็นไกด์ครับ
อ้าว
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินทางกันไปหลายที่เลยครับ
มันยายของงีบสักงีบนะลูก
นะครับ ไปเต็มที่แล้วเว้ยพวกเราวัยรุ่นหลังรถ
เบาๆหน่อยยายจะนอนลูก เบาๆ
นี่แก
อะไร
ยายมาตีหัวหนูทำไม
อ้าวก็ไม่ได้ยินเหรอ
ทำไม
ยายบอกยายจะขอนอนสักงีบเองก็ร้องเพลงจะเอะอะโวยวายเสียงดังบนรถทัวร์เนี่ย
นี่ยายจะเอาไงกับหนูเนี่ย
คุณยาย
จะยังไง
ทำไม
ก็เลิกไปสิ
อ๋อเลิกค่ะเลิก
เออ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ ค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เอายังหรอกค่ะไม่กินไม่
ไปแล้วค่ะ
เป็นโซ
เออ
แกนี่สองรอบแล้วนะ
เองอะสองรอบแล้วยายพูดไม่ได้ฟังหรือไง
ก็ฟังแล้วไง
ล้อเลียนอยู่ได้บอกให้เลิกเลิกเลิกสักทีโอเค
โอเค
เออ
โอเคนะคะนะคะออกมามาหากัน
ยายผมขอนะครับขอตอบมันทีนะครับโอ้ยเด็กๆมัน
โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกัน นานโอเคนะคะนะคะออกมามากัน
เด็กๆมันอยากจะสนุกกันยาย
รู้หรือบ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ
ลองเถอะ
โอ้ย
อ้าวเฮ้ย
ยาย
ยาย
พอแล้วไม่ร้องแล้ว
เฮ้ยถอย
ยายยายยาย อ้าว โอ้ย
อ้าวเฮ้ย
พอแล้วยาย
ยายไม่ขึ้น
เดี๋ยวเป็นอัมพาต
เฮ้ยยายยังไงเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหยายทำไรเฮ้ยโอ้โห เจอ
อู้ baby อู้ baby อู้ baby
เต้น เต้นไม่ได้ห่วงส้นตีน รองเท้ากระเด็นแล้ว
ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไหม
เอารองเท้าตีหัวยายเหรอ
ครับ
ตีคืนเลยมา ไหนกัน คอยเพลงดู
My name is กลา
บ้าจะบ้าบ้าจะบ้า พอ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 นี่ ยายนั่งเหอะเดี๋ยวได้นอนลงจำปาหรอก โอ้โหแหมมาในพิกลาเป็นไงยายเป็นไง
สุดยอดมันสุดเหวียง
มันไม่ยาย
สามชายาวๆไปเลยลูก
เอาอีกไหม
เอาอีก
กูจะนอน
มันร้องจนเหนื่อยแล้ว
ขอเถอะยายกำลังค้าง
ไม่เอาจะนอน
กำลังมัน